ฮัลโหลครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวนะครับพี่น้องครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีเรื่องราวจากอาอาจารย์นะครับที่ท่านมีประสบการณ์นะครับในการ เลี้ยงนกแล้วก็โดนนะครับโดน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอาจารย์ครับวันนี้มีอะไรเล่าให้ฟังบ้างครับลอง เล่าให้ฟังหน่อยครับอาจารย์
อ๋อครับอันนี้ผมเคยเคยเจอในประสบการณ์ตัวเองเลยนะครับก็คือว่า เอาเอาว่าว่าอีสานก็ได้เนาะครับ
ครับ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 
ครับผมเจอในประสบการณ์เจ้าของเลยนะครับว่า พอดีผมเล่นนกตัวนี้ก็เล่นปกตินะครับเป็นนกที่ผมจับประจำ ก็เล่นก็ได้เฉลยมาเรื่อยบัดนี้มันถือ ตอนแรกถือกระปูดก่อนครับเข่าต้น
ครับโดนกระปูดครับ
บัดนี้ สองมา เกี่ยวข้อเลือด บัดนี้ก็ ถือกระปูดมาเรื่อยๆบัดสุดท้ายเนี่ย สาวโต๊ะครับช่านพะเนียดผมกะฮักก้อนกะฮัก
โอ
บัดนี้น้ก
ครับ
หลังจากนั้นมาผมกับพักไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน แล้วผมสังเกตเบิ่งเวลาเอาไปต่อนี่ ฉีขันประมาณสิบพวกนี่แหละครับ แล้วก็เศร้าไปเรื่อย แต่นกเขาต้นนี่ สีเฮ็ดปกติครับสีเอานกปกติคู่นกก็ได้นกปกติแหละแต่วงนอกเนี่ยมันสิบ่ขันเลยครับ
อ๋อก็คือ
สิขันนะต้นเล็กเนี่ย
ก็ ครับก็คือพูดง่ายๆว่าหลังจากที่อ่าพูดง่ายๆว่าหนักสุดคือเศร้าเศร้าตกใช่ไหมครับที่ที่มันแสดงอาการเห็นชัดเลยใช่ไหมครับ
แมนครับมันสิตื่นเลยครับมันมันสิ
อ๋อ
ลอกแหลกลอกแหลกเวลาออกปลาครับมันคือนกไม้คือนกบ่เคยเห็นปลาสินะครับ
อ๋อมันดิ้นใช่ไหมครับมันดิ้นกอกแกกกอกแกกในพะเนียดใช่ไหมครับ
จริงครับ แมนครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาผมไปยางไปเอาด้วยครับอาจารย์ เวลาขึ้นต้นแล้วเนี่ย เวลาเขาสิยางไปเอาเนี่ยเวลาเขายกสาวผมเห็นคนนี่เฉพาะเห็นคนนะครับ ดิ้นปานนกไม้ขนก็โลนเลยดิ้นจนขนโลนนะครับ
อืมทั้งทั้งที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
บ่ครับบ่เคยเป็นเลย
อ๋อ
บัดนี้ผมมาสังเกตเบิ่งครับผมก็พักไปหลายเดือนนะครับ
ประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณสองสามเดือนไหมที่ที่ที่คุยกันเมื่อกี้เนาะ
ผมก็ว่า ประมาณสามเดือนกว่าครับสามเดือนกว่าแล้วครับ
ครับ
ที่เป็นนะอ่าบัดนี้กับพี่ชายมา ก็เลยว่า เดี๋ยวไปเล่นเบิงแต่พี่ชายผมเป็นสายปีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับสามเดือนนี่หมายถึงว่าพักสามเดือนนี่เอาไปต่ออีกหรือยังครับ
เอาไปต่ออีกครับ
เป็นเหมือนเดิม
เอาไปต่อผมที่เรา
เป็นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับกะขันโยนประมาณ บ่สิบค่ำหรอกครับกะเศร้าไปเลย
โอ้อันนี้
เห็นนกกาตัวท้ายเห็นนกเลี้ยงเลี้ยงก็เรียกเอาไปปกติแต่สีย่านเนี่ยจักหน่อย
ครับ
ครับผม
ช่วงนั้นนี่
ผมก็เลย
ช่วงนั้นนี่ได้พักไหมครับได้ได้ได้พักไหมหรือว่าเล่นมาเรื่อย
ก็พักครับผมพักโดนสุดก็ประมาณสามเดือนนี่แหละกันละผมก็ลองเล่นเบิง เล่นเบิงมันมันมันบ่เล่นปกติผมก็พักอีก เอาลองไปเล่นอีกก็เป็นอีก
ๆอ๋อ สรุปว่าสามสามเดือนแรกที่พักบ้างเล่นบ้างเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเป็นอาการเหมือนเดิม
คือเก่าครับ
อ๋อครับหลังจากนั้นนะครับทีนี้
พี่ชายมาหาก็เลยให้พี่ชายเอาไปเล่นเบิงพี่ชายบอกขอเอาเอาเปลี่ยนไปเล่นเบิงบ่พี่ชายวาจั่งสิ พี่ชายผมก็เลยเอาไปเล่นอยู่พุทธสงฆ์
ครับ
พอเอาไปเล่นพี่ชายว่าพักจากมือหนึ่งสองมือ พอพักแล้วพี่ชายเอาลองไปต่อเบิงยามแรง แต่เป็นสายปีนนะครับ
ครับ
ขึ้นต้นลงไป ยางออกจากต้นประมาณสามสี่เก้านี่แหละ ขันเลยขันปกติเลยครับเรียนปกติ เอานกแบบดีมากตอนตอนที่ผมอยู่น้ำผมกับเป็นแบบนี้แหละก็คือว่าแต่แรกๆผมก็ใส่สาวนี่แหละ
อ๋อ หมายถึงว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมขันปกติทุกอย่างเลย
แมนครับเรียนปกติแล้ว
อ่า ครับ
แล้วแล้วก็ได้นกแล้วน้ำครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
แล้วแล้วตอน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 ที่ให้พี่ชายไปนี่หมายถึงว่า
แล้วผม
อ่าช่วงไหนครับสามหลังจากสามเดือนนั้นไหมสี่เดือนห้าเดือนหรืออะไรครับที่ที่ให้ไปนี่
ครับหลังจากนั้นไป หลังจากสามสี่เดือนไปคือผมเล่นแล้วมันบ่คือเก่าผมก็เลยลองให้พี่ชายไปเล่นเบิง
อ๋อครับครับครับทีนี้มันไปอยู่กับพี่ชาย
ครับผม
ของอาจารย์นี่คือมันอยู่ปุ๊บมันก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมตอนแรกๆใช่ไหมครับ
เล่นเหมือนเดิมครับทุกวันนี้เล่นเหมือนเดิมเลยนี่แกเอาไปน่าจะประมาณเดือนเดือนกว่าๆแล้วครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้อาจารย์ว่าอาจารย์สังเกตได้นี่มันคือยังไงนะครับที่ผลวิเคราะห์ของอาจารย์ว่าอาจารย์รู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรอาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ผมเลยว่าสังเกตเบิ่งนะครับคือหนึ่ง มันจำเฮาได้ เฮาพามันไปต่อถือดุถือทั้งเยียวทั้งกระปูดหลายเที่ยว สาวกระตก แล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่านาสิเป็นย้อนสาวนะครับเวลาผมยางไปเอาเนี่ยผมยกสาวนี่สิดิ้นแห้ง แต่พี่ชาย
อ๋อครับครับครับ
อ่า
อ่าผมผม
ย่านสาวผมว่าย่านสาวน้ำย่านเฮาน้ำ
ครับ ครับคือข้อแรกนี่ผมผมผมคิดออกแล้วนะครับที่อาจารย์พูดคือว่า อ่ามันจำคนที่พาไปทำให้มันเกิดอันตรายได้ใช่ไหมอาจารย์เนาะพูดง่ายๆเนาะ อ่าไม่ว่าจะเป็นพามันไปโดนกระปูดพามันไปโดนเหยี่ยวแล้วก็พามันไปเศร้าล่วงลงพื้นใช่ไหมครับ
แมนครับ ใช่ครับ
อ๋อมันเห็นหน้าอาจารย์แล้วมันตกใจทีนี้นกตกใจใช่ไหมครับ
แมนแมนครับผม
อ๋ออันนี้คือข้อแรกที่อาจารย์วิเคราะห์ได้โอโอเคครับมีเหตุผลครับมีเหตุผลครับ
แมน
ต่อไปครับข้อที่สองมีไหมครับข้อที่สอง
ครับผม ข้อที่สองนี่ผมว่าเป็นย้อนสาว
เป็นเพราะไม้เศร้า ครับ
แมนครับผมว่าผมต่อผมผมใส่สาวเนี่ยสิบเมตรเนาะครับ ผมก่อไว้บัดนี้กิ่งมันน้อยลมมันมามันแห้งมันมันหักแล้วก็ตกลงมาตกลงมาบัดนี้ สิบเมตรเนาะครับอาจารย์ก็คือสิบเมตรเอาออกเอาออกสองออกสองก็เหลือแปดเนาะครับ
ครับ ครับครับ
ตกสูงผมผมยื้อได้สาวร้อยพุ่นเด้สูงเติบเด้
เอ่อครับน่าจะประมาณสิบเมตรเนาะถ้ารวมๆแล้วที่ใส่ไอ้ไอ้ไม้เศร้าลอยเนาะ
อ่า แมนครับ
ครับแล้วครับ
วันนี้ ตกลงมา ชานพะเนียดผมก็หักค้อนพะเนียดก็หักนกกระดิน ผมว่าเออผมเลยมาสังเกตเบิ่งว่าเวลาผมไปต่อเนี่ยถ้าผมยกสาวที่ไหนนี่ผมมันเห็นหน้าผมกระดิ้นแล้วพอผมยกสาวแห้งคักเลยครับดิ้นขนลนหมดเลย
อ
ผมืว่า
ม
มันเป็นหยังผมก็สังเกตเบิ่งแต่มาเปรียบเทียบกับพี่ชายที่ไปเล่นผมถามมาผมถามพี่ชายว่าเวลาไปต่อนี่ตอนยางไปเอานี่มันดิ้นบ่พี่ชายบอกบ่กับนกปกติขึ้นไปเอากับบ่ดิ้นกระดิ้นคือคือนกปกติก็คือแป๊บๆแค่นั้นเองบ่ได้ดิ้นคือหอบจนหอบปานนั้น
อ๋อครับ เหมือนเหมือนเหมือนดิ้นเหมือนดิ้นตายเนาะเหมือนดิ้นหนีอ๋อไม่คือไม่ดิ้นแบบนั้น
แม่นแม่นครับ
แต่ว่าอยู่กับอาจารย์ตอนเอายกไม้เส้าขึ้นนี่ดิ้นแบบดิ้นตายเลยเหมือนดิ้นหนีก็ปูดดิ้นดิ้นหนีเหยี่ยวนี้ใช่ไหมครับ
แม่น แม่นครับดิ้นจนหอบเลยครับ
ครับผม
อืมอันนี้คือประเด็นที่สองผมสังเกตเบิ่งนะครับ
อ่า ครับประเด็นที่สองคือ พูดง่ายๆว่ามันกลัวไม้เศร้า
แม่นผมว่าย่านไม้สาวแท้ล่ะครับเพราะว่า
ครับ
อัน คือสังเกตเบิ่งผมถามพี่ชายรายละเอียดนะถามว่าเหลือไปต่อนี่ ปีนนี่ตอนเราขึ้นไปต่อนี่ตอนเราเปิดผ้าเปิดหยังดินบ่บ่บ่ดินก็ดิ้นปกติคือนกต่อทั่วไปแล้วว่า
อ๋อคือดิ้นปกติแล้วทีนี้หลังจากไม่ใช้เศร้าไปเปลี่ยนเป็นสายปีนใช่ไหมครับ
แมนตอนนี้เป็นสายปีนอยู่ครับผมก็เลยว่าสิถิ่มให้เราเรียนอีกประมาณสักปีหนึ่ง
อ่า อ๋อ ครับ
แต่ผมว่าแนะนำให้เราลองเบิ่งว่าถ้าพี่มีสาวแต่สายพี่ชายผมเราบ่ใส่สาวนะผมอยากให้ผู้ใดลองเบิ่งนำเล่าเบิ่งว่าถ้าใส่สาวเนี่ยมันสิดิ้นบ่มันสิขันปกติบ่นะครับตอนนี้บ่ได้ลองตอนนี้
อ๋อ ครับครับหมาย
ใจกันกับผมอยู่
ครับแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากให้เอาเอานกตัวเนี้ยไปลองไม้เศร้าดูใช่ไหมครับว่ามันจะดิ้นเหมือนตอนอยู่กับอาจารย์หรือเปล่าใช่ไหมครับ
แมนครับแมนแมนครับ
ครับครับแล้วแล้วทีนี้ข้อที่สามมีอีกไหมครับข้อที่สามที่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นผลให้กับนกที่มันเปลี่ยนไป
สองประเด็นนี่ผมว่านี่มีสองประเด็นนี่แหละครับอาจารย์ที่
อ๋อมีแค่สองประเด็นใช่ไหมครับ
แม่นสองประเด็นนี่แหละคือหน้าต้องพามันไปไปถือดูโพด
อ๋อครับ ครับ
อ่าแล้วก็ตกสาว
ครับแต่
บัดนี้มันสิจำเอาได้เข้าได้เด้บัดนี้
ครับ
จำเจ้าของได้ว่าบักนี่แล้ว <laughs> พาเขาไปต่อพาเขาไปตกต้นไม้
อ๋อ ครับครับอ๋อนี่คือการวิเคราะห์ของอาจารย์นะครับโอ้ผมว่าโอเคเลยนะครับสูตรนี้ก็คือ ผมว่าคือนกเขานะมันจะจำนะครับนกเขามันจะจำได้ว่ามันเคยโดนอะไรนี่คือเขาจะฉลาดนกเขานี่จะเก่งจะฉลาด นะครับโอ้ครับผมครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่ถือว่ามา แนะให้ความรู้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผมเพราะว่า
นะครับ
ตัวตัวนี้ผมเล่นประจำครับจับประจำบ่เคยผม คือผมเป็นคนที่ต่อนกแล้วประมาณสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีผมก็สิย้ายเลยนะครับ คือถ้าบ่มีนกเขาร่วมผมก็สิย้ายเลยผมใส่สูงสุดตัวนี้นะครับผมใส่สาวนะครับ
อืม
มือหนึ่งผมใส่แปดต้น
โอ้เปลี่ยนต้นนี่แปดไม้ วันหนึ่ง
แปดไม้ครับ
ครับ
แมนเฮ็ดบ่มีหยุดเฮ็ดเฮ็ดทุกต้น
อ๋อก็
แต่บัดนี้มันไปเยี่ยวนี่แหละครับตอนมาเจอเยี่ยวเจอกระปูดสาวตกนี่แหละเปลี่ยนเลยอาการเปลี่ยนเลยบ่เฮ็ดเลยผมไปต่อกะ
ครับ
บ่เฮ็ดแต่ก็ได้นกอยู่ได้ครับหมายถึงว่ามันขันสองสามค่ำนี่นกเขาต้นอยู่แต่วงในนี่ปกติหมดเลยครับอาจารย์ เล่นปกติเลยวงในขันนกเขาต้น แต่มันสิวงนอกมันเปลี่ยนไปเลยคนละโตเลยครับบ่เอานกบ่บ่ขันหานกนะครับบอกง่าย
ครับ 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 ครับแต่ทีนี้พอมาไม้เศร้าลูดร่วงลงมาจากอ่า กิ่งไม้ลงพื้นนี่ก็คือเปลี่ยนให้เห็นเลยทีนี้ เปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ยนนี่นี่เลยครับ บ่เฮ็ดเลย
ครับ วงในเล่นเหมือนเดิมไหมครับตอนหลังจากที่ มันร่วงมาแล้วนี่ วงในเหมือนเดิมไหม
อ่าหมายถึงตอนอยู่กับวีซ่าหรืออยู่น้ำผมครับ
ไม่ไม่ตอนตอนอยู่กับอาจารย์หลังจากที่เศร้ามันตกปุ๊บนี่เราไปใส่ข้างหลังนี่วงในยังดีเหมือนเดิมไหมหรือว่าเสียทั้งวงนอกวงในไปเลย
เหมือนเดิม เหมือนคือเก่าครับคือเก่าวงในเก่า
อ๋อวงในนี่ยังอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่านกมันตกใจใช่ไหมครับมันตื่นตกใจแค่นั้นที่มันอาการเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ครับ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 
แต่วงนอกนี่ก็คือหลังจากนั้นสาวตกนี่วงนอกนี่ก็คือบ่บ่เอาบ่ขันหานกขันอยู่ครับแต่ประมาณสิบคนนี่ล่ะ
อ๋อหมายถึงว่าอ่าตอนแรกนะที่โดนกระปูดโดนเหยี่ยวนะคือวงนอกก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วยิ่งมาเศร้าตกอีกวงนอกยิ่งไม่ดีเลยทีนี้
แมนครับแมนครับบ่ค่อยเจ็ดบ่ค่อยขันหานกเลย
ครับ อ๋อ ครับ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 
ขันกับขันบ่เต็มเสียงไหมครับอาจารย์ขันกับขันคือบ่บ่เต็มเสียงบ่เต็มใจขันนะ
อืม
อืมไปอยู่น้ำพี่ไส้พี่ไส้ไปต่อเทียเดียวเองสองเที่ยวได้นกต่ำ
ครับผมครับผมเอาละครับอาจารย์ครับก็ต้องขอบคุณนะครับผมพอดีประมาณนี้นะครับก็ถือว่า
เห็นนก ครับผม
ได้ความรู้นะครับกันอย่างทั่วหน้านะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ นำผลนะครับวิเคราะห์นะครับผลสรุปนะครับมาให้พวกเรานะครับได้เรียนรู้ศึกษากันก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับผม
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับอาจารย์ไปก่อนนะครับผมอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ